สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราบ้านสวน Family นะคะวันนี้ได้โอกาสพัฒนา คันนานะคะ พอดีอ่ะ มันรกค่ะฝนตกแล้วทีนี้ ฝนหยุดพ่อบ้านก็เลยมา เอ่อเขาเรียกว่าตัดหญ้าคันคันแทนานะคะ แถวบ้านแม่ติ๋มก็เรียกคูคันนานะคะทุกคนแล้วก็เลยบอกให้พ่อบ้านอ่ะตัดตะไคร้ด้วย ตัดให้เขาออกสักครึ่งหนึ่งอะค่ะ นี่ก็คือกอตะไคร้ของเรานะคะ อากาศดีค่ะไม่ร้อนนะคะตอนนี้ ฝนตกมาหลายวันติดๆกันนะคะวันนี้หยุดแล้วค่ะ ฝนตกมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะพอฝนหยุดก็เลิกลุยงานแต่เช้ากันเลยค่ะเช้าวันนี้นะคะที่บ้านสวน Family ค่ะ ก็บรรยากาศทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะเพราะบ้านเรามันอยู่ติดทุ่งนานะคะ ตะไคร้ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะต้นตะไคร้ เช้าเช้าที่บ้านสวนของเราค่ะ บรรยากาศ ยามเช้า ฝนตกมันก็ชุ่มฉ่ำสดชื่นดีนะคะ ตัดหญ้าออกแล้วก็ดูดีเลยค่ะทุกคน หญ้ามันขึ้นเยอะมากเลยเนาะ นี่ ตัดอย่างนี้แล้วมันลงไปอย่างนี้ปลากินนะคะ ปลาเขากินใบใบหญ้าเนี่ยค่ะ ดอกไม้ก็มีด้วยค่ะเนี่ยค่ะตะไคร้งามงามตะไคร้ที่บ้านสวน วางรอกไว้ ได้เวลาทำความสะอาดรอบบ้านนะคะ ตัดหน้าบ้านเสร็จแล้วก็ ไปคันนาต่อเลยนะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะบรรยากาศเริ่มดีแล้ว ตกทุกวันมากก็ไม่ไหวมันชื้นแฉะหมดเลยค่ะเดินยากมากเลยคันนาเรา ให้พ่อบ้านตัดให้ก็ดูดีเลยค่ะตะไคร้มัน มัน ใบมันยาวเกินไปนะคะตัดให้เขาขึ้นมาใหม่ ฝนหยุดตกแล้ว นกกับไก่อยู่ด้วยกัน ไก่ต๊อก เราเรียกต๊อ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 ก เห็นดอก อ่า ไอเนี้ยค่ะ สับปะรดสี กำลังจะออกดอกออกมาค่ะ วันนี้เริ่มเห็นแดดแล้ว โอ้ย ดอกแคก็ยังร่วงเหมือนเดิมค่ะทุกคน ดอกนี้สวยมากๆเลยค่ะ สีแดง ยายเขาเขาเรียกอะไรนะ ดอกชบา แต่มันเป็นแบบ มันเป็นซ้อนๆแบบ คาร์เนชั่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใบแมงลักอยู่ทุกที่เลยค่ะ มันขึ้นเองอะนะคะ ขึ้นแล้วเราก็เก็บไว้ น้องๆ น้องตูน ทำไมนอนท่านี้อะตูน ฮะ ทำไมทำขาแบบนี้อะ จับหน่อยดี ไปกัดหนูมา ไปกัดหนูมา โอ๊ย ทำตาจะหลับ โอ๊ย น้องตูน น้องดำ นอนเป็นตายเลย ไม่ได้นอนตรงนี้นานใช่ไหมฝนมันตก พอฝนหยุดแล้วพากันมานอนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมัน อะไรก็ไม่รู้ ฝน ฝนตก เหมือนเขาชอบนอน แบบนี้มากกว่านอนกับปูนเนาะ ลูกสาวนี่ หมานอนตรงไหนก็หา หาผ้าไปปูให้ แล้วเขาก็ขยับหนี ยายย่างปลาไว้ทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวจะแกงค่ะ พอดี อ่า ได้ปลามาเยอะนะคะ ทำกินแล้วเราก็ย่างไว้ จะแกงใส่เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าจะแกงใส่อะไร แกงปลาย่าง ใส่บักฟักบักแฟงเฮาเนี่ยค่ะ บักฟักบักแฟงกะโดกโดกจ้า ต้นไอ เนี่ยค่ะทุกคน เยอะมากเลย เอาไปต้มจืดก็อร่อยนะ แกงใส่ไก่บ้านพวกเนี้ยค่ะ แม่ตุ๋มมันชอบกินอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปแกงอร่อย ฟักแฟง มาแล้วพ่อบ้าน ว่าจะมาเรียกพ่อบ้านไปกินมื้อเช้าค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะคะ ตื่นมาก็ลุยงานกันเลย เพราะว่าอากาศมันดีเราก็จะทำกันตอนนี้อะเนาะ เดี๋ยว ถ้าเที่ยงเที่ยงอะไรมันร้อนเราก็นู่นขึ้นบ้าน คนละมุม ช่วงเช้าๆ จะได้งานกันก็ช่วงเช้าๆ ช่วงเย็นเนี่ยค่ะทุกคน